สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 375 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทรพระเครื่องนะครับ พี่ๆวันนี้นะครับผมก็ จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหาอยู่นะครับกำลังมองหานะครับอยากจะได้ไปไว้ใช้สักองค์นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ ttn 987 ttn 987 นะครับพี่ชื่นชอบองค์ไหนดูให้ถูกใจดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับพี่นะชื่นชอบองค์ไหนดูให้ถูกใจดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับพี่ๆนะ องค์ที่1นะครับ ก่อนจะรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมปรับแสงไฟแป๊บหนึ่งนะพี่ๆนะ ขอขยับไฟสักหน่อย เพื่อพี่ๆจะได้เห็นชัดๆนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะพี่นะพิมพ์ขี้ตาสามชายเห็นไหม สามชายดูยังไงนะครับเขานับฝั่ง ซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะครับซ้ายมือเราขวามือองค์พระหรือด้านซ้ายของหน้าจอนะครับเขานับเส้นที่1 2 3นะครับเส้นนี้ไม่นับนะพี่นะเส้นนี้ไม่นับ1 2 3นะครับ1 2 3ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ไม่นับนะพี่นะ องค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อเหลืองอมเขียวนะพี่ๆเนื้อเหลืองอมเขียวต้องบอกว่าเป็นพระที่เดิมๆพระไม่ผ่านการใช้เลยนะครับผิวแบบนี้เขาเรียกว่าพระผิวเดิมๆนะพี่นะ ผิวแบบนี้เขาเรียกว่าพระผิวเดิมๆบางองค์นะครับบางองค์ก็จะมีคราบเบ้านะครับคราบเบ้านะครับไม่ใช่ดินเบ้าบางองค์ก็เป็นคราบเบ้าเป็นแผ่น ดำๆนะครับดำๆคลุมนะครับอย่างองค์นี้นะครับเนี่ยอย่างองค์นี้นะครับนี่เห็นไหมอันนี้เขาคือคราบเบ้านะครับคราบเบ้าที่ตอนเขาหล่อนะครับ เดี๋ยวมาดูองค์นี้ต่อเลยนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับนี่ พิจารณานะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะพี่นะองค์นี้ต้องบอกว่านี่ตาสองข้างติดชัดเจนมีเม็ดตาจมูกนะครับติดชัดเจนปากยิ้มถึงมุมแก้มเลยเห็นไหม องค์นี้นะครับมีสร้อยสังวาลนะพี่นะเป็นพิมพ์มีสร้อยสังวาลเลยนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะพี่นะ เนื้อเหลืองอมเขียวพี่ๆจะสังเกตเห็นไหมพี่ เนี่ยคราบพวกนี้คราบเขียวๆพวกนี้คือ เกิดจากว่าพระเนี่ย เนื่องจากว่าพระเนี่ยเขา เอาเก็บไว้ในแบบกระป๋องนะพี่นะเก็บไว้ในกระป๋องหรือเก็บไว้บนหิ้งอย่างเงี้ยพี่สภาพพระแบบนี้นะพูดถึงว่าสภาพพระแบบนี้นะครับที่มันขึ้นเขียวๆแบบนี้อาจจะโดนความชื้นนะครับโดน การเก็บรักษาที่ไม่ได้เก็บไว้ดีนะครับอาจจะวางไว้ในกระป๋องหรืออาจจะวางไว้บนหิ้งนะครับเมื่อพระเขาโดนความชื้นโดนอากาศนะครับ เขาก็จะขึ้นคราบสนิมเขียวๆนี่ซึ่งจะเป็นสนิมของทองเหลืองนะครับแล้วก็เนี่ยครับ เห็นไหมคราบสีน้ำตาลน้ำตาลนะพี่ตามซอกเห็นไหม คราบสีน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผิวสาแดงนะครับอมน้ำตาลอมดำเห็นไหม จะขึ้นนะครับเห็นไหม ขึ้นนะครับเห็นไหมขึ้นตามซอกตามอะไรนะครับพี่ๆเห็นไหม นะครับเห็นไหมแล้วดูผิวพรรณเขานะครับพี่เป็นหลุมเป็นขรุขระเป็นเนื้อ คล้ายๆใย มุ้งนะครับเห็นไหม เนี่ยครับเนื้อพระหลวงพ่อเงินนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนื้อเห็นไหม เห็นไหมครับ องค์นี้นะครับพี่ๆนะขอไวๆเลยพี่ขอไวๆ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทนะครับองค์นี้นะครับขอไวๆเลยนะครับเห็นไหมด้านข้างก็จะมีตะเข็บข้างพี่เห็นไหม ด้านข้างก็จะมีร่องรอยตะเข็บข้างเห็นไหมเนี่ยนี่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 เห็นไหม นี่ดูใต้ฐานนะครับพลิกดูใต้ฐานโอ้โหพลิกดูใต้ฐานแบบนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพระที่ดูง่ายสบายตาเลยนะครับว่านี่คือพระหล่อโบราณนะครับพระหล่อโบราณจริงๆนะครับก้นก็จะเป็นหลุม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 แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมดูเนื้อดูน้ำทองนะครับวิ่งดีนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าองค์นี้ใครได้ไปราคานี้นะครับคุ้มสุดๆนะพี่จ๋าราคานี้นะครับต้องบอกว่าใครได้ไปคุ้มสุดๆนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับมีสร้อยสังวาลนะครับองค์ที่1ผ่านไปนะครับองค์ที่1ผ่านไปเปิดไว้ที่ 4,500 บาท องค์ที่2นะครับองค์ที่2ก็เป็นพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันนะครับสามชายเหมือนกันพี่วันนี้เอามาแบ่งปัน2องค์นะครับต้องบอกว่าคนละสภาพกันนะพี่นะ พระนี่คนละสภาพกันนะครับเห็นไหมมีสร้อยสังวาลเหมือนกันนะครับนับ1 2 3 1 2 3นะครับ ตานะครับสองข้างนะครับลึกมีเม็ดขี้ตาจมูกบาดใหญ่เป็นชมพู่นะครับปากยิ้มถึงมุมแก้มเลยเห็นไหม ใบหูสองข้างติดชัดเจนนะครับ ผิวเนื้อเหลืองอมเขียวนะพี่ๆนะนี่เห็นไหมเห็นเนื้อเขาไหมเป็นใหญ่ๆเห็นไหม เนื้อนี่เป็นใหญ่ๆเห็นไหมพี่เห็นไหมเนื้อเป็นใหญ่ๆนะครับแล้วองค์นี้นะต้องบอกว่าเป็นมีคราบเบ้าเลยนะพี่นะ คราบเบ้าและขี้เบ้านะพี่นะคราบขี้เบ้านะครับคราบดินเบ้านะเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือคราบเบ้าอันนี้คือคราบดินเบ้านะครับ คราบเบ้าก็หมายความว่าเป็นคราบที่เขาโดนความร้อนนะครับโดนความร้อนจากการหลอมจากการเทหล่อนะครับก็เป็นคราบดำๆแบบนี้นะครับคุม นี่องค์นี้นะครับมีดินเบ้าด้วยพี่เห็นไหม แดงๆดำๆนะครับมีดินเบ้าด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม แล้วดูเนื้อนะครับพี่เห็นไหมโอ้โห จัดจ้านมากพี่องค์นี้นะครับองค์นี้เอาไป 4,500 บาทเท่ากันเลยนะครับเอาไป 4,500 บาทนะครับพี่ๆนะเห็นไหม เห็นไหมด้านข้างเห็นไหมมีร่องรอยตะเข็บข้างเห็นไหม โอ้โหองค์นี้ต้องบอกว่าสภาพนี้ มีอะไรให้ส่องเยอะแยะไปหมดเลยนะครับพี่นะมีดินเบ้านะครับมีคราบเบ้านะครับเห็นไหม มีคราบออกไซด์สีเขียวๆขึ้นเลยนะครับนี่เห็นไหมคราบเบ้า คราบเบ้านะครับนี่อันนี้ดินเบ้านะพี่นะ นี่ดูนะครับบางคนอาจจะมองว่าเป็นลักไม่ใช่ลักนะพี่นะเป็นคราบเบ้านะ องค์นี้นะครับนี่เอาไป 4,500 บาทนะครับพลิกดูใต้ฐานนะครับนี่เลยนะครับพี่ๆเห็นไหมเป็นเม็ดเป็นเม็ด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 มาละถ้าชิ้นใหญ่กว่านี้นะตรงนี้นะผมว่าช่างเขาต้องตะไบออกไปแล้วครับอันนี้มัน ไม่ใหญ่นะครับมันไม่ใหญ่เขาช่างก็เลยจะไม่แต่งตะไบออกไปนะ เห็นไหมเป็นก้นมะละนะครับเป็นก้นมะละนะครับองค์นี้นะครับเอาไป 4,500 บาทนะครับพี่ 4,500 บาทเท่านั้นเองครับพี่ๆนะราคานี้นะครับบอกเลยว่าราคานี้จับต้องได้นะครับวันนี้เอามาแบ่งปันนะเอามาแบ่งปัน2องค์นะครับเอามาแบ่งปัน2องค์องค์ละ 4,500 บาทเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายมีสร้อยสังวาลเหมือนกันนะพี่นะแต่สภาพคนละสภาพนะพี่นะสวยคนละแบบนะสวยคนละแบบนะตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินนะครับตรงนี้ไม่มีเห็นไหม อาจเป็นพิมพ์ทรงเดียวกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายพิมพ์เดียวกันนะครับเขาก็เลยเหมือนกันนะพี่นะ อาจจะตำหนิบางจุดบางส่วนจะไม่เท่ากันจะไม่มีเหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมจะไม่มีเหมือนกัน แต่เนื้อหาเนี่ยต้องบอกว่าจัดจ้านทั้งคู่นะครับ เดิมสวยไปคนละแบบนะพี่นะเดิมสวยไปคนละแบบนะครับองค์นี้นะครับ2องค์นี้นะครับเอาไปองค์ละ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทเท่านั้นเองพี่ๆจ๋าราคานี้นะครับราคานี้ต้องบอกว่า พี่ๆนี้ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับพี่ๆนะราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ